สวัสดีจ้า เฮ็ดหยังจ้า
อยากไปพ่อ
โอ้พ่อไปขายของมาเมื่อยบ่
ไง
น้องก็เลยเหยียบให้บ่
จ้า
น้องคือเก่งแท้
น้องขี่รถไปได้
จ้า
น้องไง
จ้า พ่อเมื่อยบ่นั่น
น้องไง
อีหลาก็เลยเหยียบให้บ่
จ้า
อีหลาคือเก่งแท้
เหยียบแขน
อีหลาสงสารพ่อบ่
เหยียบแขน
อยากสงสารพ่อ
จ้าโอ้ยมึงพ่อบอกให้เหยียบเหยียบใช้เหยียบหลังบ่
เหยียบหลัง
เหยียบแขน
เหยียบแขนพ่อว่าเหยียบแขน
พ่อปวดแขน
พ่อเพิ่นไปขายไอติมมาแล้ว
เอาขึ้นมาอีก
ตั้งรักจะ
เพิ่ นเหยียบให้พ่อเพิ่นซุมื้อเด้ตั้งแต่พ่อเพิ่น
ป่าป่า ผู้สื่อหาผู้สาวผู้จะลงขึ้นเนี้ย เรา
อย่าฮื้อเสียขึ้นอย่าฮื้อเสียขึ้นเพิ่นสิเห็นนม
เหยียบดีๆย่างกันมา
อย่าฮื้อขึ้นปิดไว้ปิดไว้ เหยียบให้พ่อจ๋าบ่
เราพ่อแก่ที่ชอนห้องหัวรางฟ้าที่จากคนใดที่เมื่อที่ไปแล้วจำเป็นเรื่องน่าคานถ้า
หุ่น
แต่
แต่
พ่อเพิ่นใส่
แต่
พ่อเพิ่นว่า
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงงอน้อย
พ่อเพิ่นว่าเหยียบหลังให้พ่อแหน่ใส่ได้ได้เด้พี่น้องเพชรใส่ก็ได้
คนเจ้าหญิง
เอามาเหยียบขึ้นมา ย่างขึ้นมาอีก เหยียบแขนไหม
พ่อ
จ๋า
กระโดด
ก็ต้องกระโดดดอก
เพิ่นก็สิเหยียบบางทีแหละเพิ่นว่าพ่อเพิ่นบอกว่าพ่อเมื่อยเหยียบให้พ่อแหน่เพิ่นก็เหยียบไง
กระโดด กระโดดกระโดด แม่ครับแม่กระโดด
กระโดดจั่งใดพ่อก็เจ็บซั้นตั่วอีหล่าก็เหยียบให้พ่อนวดหัวให้พ่อนำแหน่
กระโดดกำชับไป
เอ้า ขึ้นไปเหยียบอีกพ่อเจ็บอยู่
เหยียบอีกแล้วเหยียบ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 นี่เหยียบนี่ เหยียบแขน
ใส่ได้พี่น้องใส่ได้คือหยังเอ้าขี่ม้าบ่เออนวดหัวให้พ่อ
อยู่ไหน
เพิ่นก็สิเล่นนำกันจั่งซี้แหละพี่น้อง
อยู่ไหนอ่ะ
นวดให้กันแหน่ดึงหูดึงหัว
ไปโรงพยาบาล
คน นี่แหละมีลูกผู้หญิงเนาะพ่อเนาะพี่น้องมีลูกผู้หญิงเพิ่นก็จั่งซี้แหละ เพิ่น
ขอลูกขอลูกแม่ชีดา
เคารพ หัว
แม่ชีดา
เคารพเคารพแม่ธิดาซั้น
เร็วเร็วเร็วมาเหยียบให้ดีๆเลย ปวดแขน
พ่อเพิ่นนอนเทิงหั้นเดะ
นี่แหม่ นี่แหม่เหยียบนี่
เพกับเนเน่นอนนี่ปูบ่อนนอน อันนั้นบ่อนเพเดะนี่นี่
นี่แหม่
ก่อน
อันนี้บ่อนเพ เพบ่ทันได้ปู เนเน่เล่นรกหลายพี่น้องเรือนรกแหน่ขอโทษหลายๆก็จั่งซี้แหละมีลูก
ขึ้นเหยียบเร็วเหยียบบานี่แหม่ เร็ว
นอนหลับเลย
เพิ่นเล่นนำพ่อเพิ่นก็สิประมาณนี้ เนเน่ เนเน่จ๋า
จ๋า
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะ
หนูไม่ไปโรงเรียนหนูอยากอยู่กับแม่
หนูอยากอยู่กับแม่
ใช่
พรุ่งนี้หนูต้องไปโรงเรียนอีกนะคะ
ใช่
ถ้าหนูไม่ไปหนูก็จะปึกนะคะ
ใช่
หนูต้องไปหาความรู้รู้ไหมคะ
โอเค
โอเคนะคะ
โอเค
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคงคาน
นามสกุลอะไรคะ
นามสกุล ค่ะ
นานอะไร
อินทวงศา
ลูก
เอ้า
พ่อหนูชื่ออะไรคะ
น้องชื่อเด็กหญิงคงคาน
พ่อคุณพ่อชื่ออะไร
คุณพ่อชื่อเด็ก
ชื่อ
พ่อชื่อพ่อหน่อยค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่อแม่แฮ่
ปู่ชื่ออะไรคะ
ปูชื่อเด็กหญิงคงคาน
ปู่ชื่อปู่บัน
ปูชื่อบาน
ย่าชื่ออะไร
ยาชื่อยายเฮง
ย่าชื่อยาเพลงป้าชื่ออะไร
ป้า
ป้าอะไร
นวล
ลุงอะไร
ลุงไหน
ใช่แล้วก็ป้าอะไรอีก
ลุงกระปา คิน
ป้าพีนแล้วก็ลุงอะไร
ลุงมืด
ลุงมืดรู้จักแต่ลุงมืดนั่นแหละ ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ลุงอะไรอีก
พ่อน้องมิกชื่ออะไร
พ่อน้องมิกชื่ออะไรลุงอะไร
พ่อน้องมิกชื่อ
ลุงแดง
ลุงแดง
แล้วก็พ่อพี่ฝนชื่ออะไรลุงอะไรลุงนู
ลุงนู
แล้วก็ลุงเวท
แล้วก็ลุงเวท
ใช่
แม่เด็กใช่เลยเอง
แล้วก็ลุงอะไรอีกลุงเกียรติ
ลุงเกียรติ
ใช่ เนเน่มีญาติเยอะเลย
ใช่
นู่นน่ะฮกเลยเฮียนน่ะ
แม่ ในแขงใช่เลยก็เลิก
คุณยายชื่อยายอะไร
คุณยายชื่อเด็กหญิงคงคาน
ไม่ใช่ยายจง
ยายจง
ยายจงอยู่ที่ไหน
ยายจงที่บ้านข้าวขวัญ
ที่บ้านชัยภูมิ
ที่บ้านชัยภูมิ
ไปเหยียบหลังให้พ่อเนี่ยเร็วๆนั่นพ่อนอนแล้วเห็นบ่
เหยียบบ่ พ่ออีโน่นแล้ว
แม่
จ๋า
และแค่เลิก มิว
น้องเนเน่
จ๋า
ปูที่นอนให้แม่นอนแน่เร็วๆทำไม
ก็ได้
อุ้ยตายลูกข่อย <laughs> ระวังหัวฟาดด้วยนี่อย่าเล่นไปทั่ว
แม่แน่หัวขวา
แล้วอย่าเล่นไปทั่วเด้อ คุณครูสอนหยังมื้อนี้แม่เห็นอยู่เด้คุณครูสอนอีหยัง
คุณครูสอน คุณครูสอน
คุณครูสอนหยัง
คุณครู สอน คุณครูสอนนอน
คุณครูให้เต้นจั่งใด
คุณครูเคยเป็นพ่อ
อ๋อฟ้อนจั่งซั้นบ่
จ้า
เออ หนูชอบไหมล่ะ
หนูชอบโรงเรียน
หนูชอบโรงเรียนคุณครูหนูชื่ออะไร
คุณครูสู้แม่
คุณครูชื่ออะไร
คุณครูสู้ได้
คุณครูตากับคุณครูอะไร
กับคุณครูโตย
อย่าไปเปิดอย่าไปเปิดมันหนาว เปิดหลายตัวหลายปิด เบิ่งเฮ็ดเนี่ย
แม่ มันหนาวมันหนาว
ใช่มันหนาว
น่ากลัวมาก
ยามมื้อคืนนอนบ่อยากห่มผ้าเด้เนี่ยพี่น้อง กินนมเบิดมื้อละ 6-7 กล่องน่ะพี่น้องยามมื้อคืนน่ะ มึง ชั่งน้ำหนักซุมื้อเด้หั่น
ดีๆครับดีๆ
ชั่งน้ำหนักทุกมื้อ
พ่อจะนอนแล้วเด้อ
น้องเนเน่
จ้า
อย่าดื้อ ธรรมชาติของเด็กน้อยเนาะพี่น้องถ้าเกิดว่าเพชรปูบอลแล้วนี่ก็คือเล่นบ่ได้แล้วไง ถ้าเกิดว่าเพชรปูบอลเตรียมตัวคือนอนก็คือ
แม่เมื่อย
เล่นบ่ได้แล้วเพิ่นก็สิบ่เล่นเพิ่นก็สิรู้ว่าหน้าที่ของเพิ่นคือนอนเพิ่นก็สินอน แล้วปิดไฟแล้วก็คือบ่ได้กระโดดโลดเต้นจั่งซี้แล้วช่วงนี้เราก็ให้เพิ่นเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนถ้า สินอนก็คือบอกเพิ่นเพิ่นก็สิอยู่นิ่งๆตาหน่อยเลาเมื่อย
ต้นไหนเมีย ต้นไหนเมียที่รถไหล ที่รถไหลขายของบ่ได้เซ็ง
หรือว่ามีเมียไปนำบุเลยขายบ่ได้
บ่เกี่ยวหรอก
ดวงมันขัดกันเด้พี่น้องห่าลางเที่ย
บ่แม่นมันไปสวยบ่เหรอ
ห้องนอนน้อยๆ
ไปถาเขาเจ้า มาเช็คของให้โอ้
จ้า
ย
ห้องนอนน้อยๆเมี้ยนได้ก็รกคือเก่าล่ะพี่น้องเนเน่ เนเน่
ตอนเช้าต้อง
จ๋า
ไปก่อนนะบอกป้าๆน้าๆไปก่อน
เก็บเบิดเลย
ไปก่อนบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เราจะที่หน้าจ้า
ป้าๆน้าๆ
ไปเลยนะ
ฝันดีนะคะ
ไปที่นะคะ
ทุจ้านี่ไหมทุจ้า บ๊ายบายด้วย
ดูกันที่หน้าจ้า
จุ๊บด้วย
จุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บ อย่าไปเขียนนะเดี๋ยวโดนแม่จ๋าบักเปี้ยงนะ ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า อาศิไลสาระเนี่ยแต่ว่าอยากให้พี่น้องเขาได้เห็นว่านี่เพิ่น ก็หูจักความคือกันเหยียบหลังเหยียบนั่นให้พ่อย้ำพ่อเมื่อยไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า